สวัสดีค่ะแม่แหม่มทำน้ำจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อยามใจขึ้นมาได้ยังแหน่ หลายๆบ่พ่อยางรอบนะ
หลาย
ใส่
งูมันตัวใหญ่
มีอ้ามีงูพร้อม เอ้ยงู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 
เอาถุงปูไม่ค่อยเนี่ย
ฮะงูกับปูบ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงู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 
ไปเอาถุงกระปูมาค่อยก่อน
เดี๋ยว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 เอางูกับปูกัน เอาเอาบ่ไปใกล้เด้อ มีงูพร้อมคนน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งเอ้ย ว่าสิเข้าไปเบิ่งปลาใกล้ๆเด้บ่กล้าเบิ่งซ้ำมาเนี่ย เอาแม่ไล่มันออกแม่ลงให้หน้าพู ไล่ลงให้หน้าเด้อ แม่ญาติแม่ถอยออกก็เด้อ <laughs> แม่แม่ญาติงู มาสิไปเอาปลาจับปลาปลากล้าจับจับว้ายงูงูหัวหัวงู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 เอาเอาเอา น่ะกระปูออกมาละตัวน่ะ กระปูออกแล้วตัวน่ะจับกระปูกัน มันตั้งบ่ออกนี่แหละ เทมันหมดละ ตัวบางไงกินปลาแม่กินปลาเบิ้ลระบอดนะฮะนะ เฮ้ย มันหูว่าสิเอามันออกมาแห้งนั่นแหละ ผีมาเคลียร์ทั้งหลังทั้งหางพี่ออก โตโตโตมาพี่มันสู่เจ้าด้วยจ้ะ มันสู่เจ้ามาแล้วแล้วหันหน้าไปทางนั้นหันหน้าไปหาเจ้า เห็นบ่คะงูเฮ้ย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 
ไปไปเร็วเร็ว เมียเมีย
ไปจะบ่เป็นพุ่นนะ เฮ้ยเฮ้ย เห็นบ่คะงูเห็นบ่คะ ไปแล้ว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 พุ่นนะ เอาปลาเข้ามาวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนยังตกใจย่านงูแค่มาตื่นอยู่เลย ไม่หลายอยู่เด้อปลา เหลืองูกิน เหลืองูกิน โอ้ยโอ้ยฮะโอ้ยคนหนึ่งย่านงูให้โตใจให้ตื่นปลาภาษาเอา เงียบไปเรื่อยเงียบไปสุดทางพอ เดี๋ยวเอาไปขาย ไม่ได้ตื้มกันมานี่
แล้วปูสวัสดีครับปูปลา เดี๋ยวเรามาใส่น้ำมันเครื่องก็ได้เด้อ
เอากระรอกไม่ใส่น้ำมันเครื่องเด้อ อันนี้สร้างกับมาเสกรถเกียวให้เพราะว่าวันศุกร์จะลงวันแรก ลูกค้าโทรตามเยอะแล้ว วันศุกร์เริ่มงาน ลงเกี่ยวเขาขายของผ้าเบิดพอดีวันศุกร์ ร่างมาทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ วันนี้ เสียเงินอีกแล้ว แต่วันศุกร์ก็เริ่มงานบัดนี้นะ ลูกค้ามาตามแต่เมื่อวานพุ่นนัดเขามือวันศุกร์เรียนมือนี้วันพุธแต่แรกว่าคันเปลี่ยนแล้วมือนี้ก็สิไปเป็นพฤหัส แต่คันบ่แล้วก็คือวันพฤหัสเปลี่ยน ยันสร้างเขาบ่ว่างเลยนัดเขาวันศุกร์ วันศุกร์เริ่มงานนะคะลงนา เกี่ยวข้าวค่ะใครสนใจรถเกี่ยวข้าวโทรติดต่อมาได้นะคะศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่งจ้าเบอร์แม่แหม่มนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่แหม่มฝากด้วยนะคะไปทำมะพร้าวต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะมะพร้าวกำลังสับน้ำมะพร้าวให้ลูกค้าอยู่ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย